Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do.
ธกสแจ้งให้ทราบ ธนาคารไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอให้เกษตรกรลูกค้าและประชาชนอย่าไปหลงเชื่อ ธกสเตือนภัยอย่าหลงเชื่อนายทุน ชักชวนให้ลงทุนและปล่อยเงินกู้นอกระบบ ให้ลูกค้าธกสนำไปปลดหนี้ ยืนยัน ธกส BAAC หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ธกสเตือนภัยอย่าหลงเชื่อนายทุนชักชวนให้ลงทุน และปล่อยเงินกู้นอกระบบให้ลูกค้าธกสนำไปปลดหนี้ ยืนยัน ธกสไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ธกสเตือนระวังนายทุนชักชวนให้ร่วมลงทุน และปล่อยเงินกู้นอกระบบเพื่อให้ลูกค้านำไปปิดหนี้ธกส โดยมีรายได้จากดอกเบี้ยร้อยละเจ็ด ร้อยละสาม ภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ยืนยัน ธกสไม่เกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าว และพร้อมเอาผิดทางกฎหมายกับผู้แอบอ้างชื่อเสียงธนาคารไปหลอกลวงหาผลประโยชน์ส่วนตน ทั้งนี้ ธกสพร้อมดูแลเกษตรกรลูกค้าผ่านมาตรการช่วยเหลือด้านภาระหนี้สิน ทั้งการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ การขยายระยะเวลาและการลดภาระในการชำระหนี้บางส่วน ควบคู่การเสริมสภาพคล่องในการใช้จ่ายและลงทุน ผ่านสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนที่ตอบโจทย์ความต้องการของเกษตรกรอยู่แล้ว ลูกค้าไม่จำเป็นต้องไปกู้หนี้นอกระบบเพื่อมาชำระหนี้ ธกสเตือนภัยอย่าหลงเชื่อนายทุนชักชวนให้ลงทุน และปล่อยเงินกู้นอกระบบให้ลูกค้าธกสนำไปปลดหนี้ ยืนยัน ธกสไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ธกสเตือนระวังนายทุนชักชวนให้ร่วมลงทุน และปล่อยเงินกู้นอกระบบเพื่อให้ลูกค้านำไปปิดหนี้ธกส โดยมีรายได้จากดอกเบี้ยร้อยละเจ็ด ร้อยละสาม ภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ยืนยัน ธกสไม่เกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าว และพร้อมเอาผิดทางกฎหมายกับผู้แอบอ้างชื่อเสียงธนาคารไปหลอกลวงหาผลประโยชน์ส่วนตน ทั้งนี้ ธกสพร้อมดูแลเกษตรกรลูกค้าผ่านมาตรการช่วยเหลือด้านภาระหนี้สิน ทั้งการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ การขยายระยะเวลาและการลดภาระในการชำระหนี้บางส่วน ควบคู่การเสริมสภาพคล่องในการใช้จ่ายและลงทุน ผ่านสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนที่ตอบโจทย์ความต้องการของเกษตรกรอยู่แล้ว ลูกค้าไม่จำเป็นต้องไปกู้หนี้นอกระบบเพื่อมาชำระหนี้ ธกสเตือนภัยอย่าหลงเชื่อนายทุนชักชวนให้ลงทุน และปล่อยเงินกู้นอกระบบให้ลูกค้าธกสนำไปปลดหนี้ยืนยัน ธกสไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ธกสเตือนระวังนายทุนชักชวนให้ร่วมลงทุนและปล่อยเงินกู้นอกระบบเพื่อให้ลูกค้านำไปปิดหนี้ธกส โดยมีรายได้จากดอกเบี้ยร้อยละเจ็ด ร้อยละสามภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ยืนยันธกสไม่เกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าว และพร้อมเอาผิดทางกฎหมายกับผู้แอบอ้างชื่อเสียงธนาคารไปหลอกลวงหาผลประโยชน์ส่วนตน ทั้งนี้ธกสพร้อมดูแลเกษตรกรลูกค้าผ่านมาตรการช่วยเหลือด้านภาระหนี้สินทั้งการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ การขยายระยะเวลาและการลดภาระในการชำระหนี้บางส่วน ควบคู่การเสริมสภาพคล่องในการใช้จ่ายและลงทุนผ่านสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนที่ตอบโจทย์ความต้องการของเกษตรกรอยู่แล้ว ลูกค้าไม่จำเป็นต้องไปกู้หนี้นอกระบบเพื่อมาชำระหนี้